อ๋อโอ้โหมันอยู่กันหนู
ลงเขา โอ้ยเฮียเป็นพักพวกเลยเฮียครอบครัว
ไอ้นิ่งระวัง
โคตรแม่นเลยยิงผมโดนเลย
โอ้
เอ็ม สองร้อยอะคมเวอร์เลยสัตว์
เฮีย
ผมสองทีเดียวแตกอ่ะ
เย็ดแม่โคตรคม
มันแรงมันแรงมันยิงตัว
มันยิงง่ายพี่มันยิงง่ายมันยิงง่ายเอ็มสองร้อย
มันไม่มันไม่ได้แรงพี่มันยิงตัวเราก็ตายแล้วตัวเราเปล่าๆอย่างเงี้ย
ยิงง่ายมันยิงง่ายเอ็มสองร้อยยิง
เฮีย
ยิงไม่ต้องหวังผลเลยอ่ะยิง
ตึก ตึก ตึกใหม่
ไอ้มึง
ยิงแบบว่า
มีเหรอ
ฟังกูกูเอาวี
ตึกชั้นสามมี
เอสลง วี เอส ซ่อมได้อะลงนะฮัลโหล
ผมจะไปชาร์จ
พี่เอาลงตรงไหน
เอาลงหน้าเมือง
เอ๊ะเอ๊ะมันลงเขามาแล้วเนี่ย
หน้า หน้าเมืองมันก็โดนดักเหมือนกันเฮ้ยมันวิ่งลงเขาแล้วมันลงเขามาแล้ว
มันลงเขามา
เดี๋ยวผมดักพุ่ม
เออว่ะมันลงเขามาแล้วว่ะ
แต่กูกลัวโดนดักว่ะ
ตึกใหม่อยู่ไหนวะ
แต่ชั้นสามมีว่ะ ชั้นสามมี
ชั้นสามมีมีตัวหนึ่งถ้าจะชาร์จอะระวังสไนก็พอไอ้เฮียแม่งสไนแม่งยิง
เฮ้ยกูว่าอย่าช้าเถอะถ้า
มันลงเขา
มา
มันลงเขาไหนวะ
จริงๆอ่ะมึงมึงแคมป์ในเมืองมึงแคมป์ในเมืองฟังกูแคมป์ในเมือง แคมป์เล่นในเมืองแคมป์เล่นในเมืองแคมป์เล่นในเมือง
ไอ้นิ่งมันลงเขาตรงหน้ากูว่าหรือลงตรงไหน ไอ้นิ่งมึงดูให้กูหน่อย
ฮะ
เอ็มสองร้อยอยู่ตรงไหน
อยู่เนินนมแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
มึงแคมป์ในเมืองเล่นในเมืองแคมป์ในเมือง
ไอ้ตึกใหม่ตายวะโดนหัวสามนัด
ฟังถ้ามันลงมา
เออมันมันดันมาถึงอันนี้แล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เออมันดันมามึงได้ยิงมันแน่เข้ามาในเมืองอ่ะ
เพื่อนใครที่อ้อมมาวิ่งเข้ามาเลยมันจะวิ่งเข้ามาเก็บของแล้วแหละน่าจะหิวของไอ้พวกเพี้ยเนี่ย
อยู่ไหนละไม่อยู่นะ ไปลองเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงตึกใหม่ผมหน่อยดิ
มันยิงไม่ได้ไงมันอยู่หลังอันนี้ เฮ้ยมันมาใต้ตึกใหม่แล้ว
อ๋อสไนสไน อ๋อตึกใหม่ก็แคนมันนี่ว่าบนตึกอ่ะ
ใช่ใช่ อ้าว ผมไปแล้ว
เฮ้ยสไนโดนลูด
เฮ้ย นมกัน
เฮ้ย เอ็มสองร้อยโดนลูด
บนตึกมี
เฮ้ยเร็วๆ เอ็มสองร้อยโดนลูดแล้วเนี่ยมีอยู่ตัวเดียว
อุ้ยเฮีย เห็นแล้วเห็นแล้วเหลือสไนตัวเดียว มันอยู่หลังโล่
เฮ้ยยิงยิงยิงเร็วๆ
ถล่มยิงถล่ม
โอ้ยเหี้ยโดนโดนโอ้โหโดนโดนบ้านเขาเอ้ยโดนบ้านสไลด์ยิงตาย
เฮ้ยสไนตาย เฮ้ยพวกมึงวิ่งมาเก็บกับกูหน่อย อะไรแม่
จะรอเพื่อน
ไอ้เน่งมึงขอไปกูหน่อยไอ้เน่ง
บนบนเขาบนเขา
ไอ้แปดห้าเกิดตัวหนึ่งครับ
โอ้อะไรผมโดนบ้านสไลด์ยิงตายผมโค้ให้พี่ยิงแต่แรกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงขอไปกูหน่อยกูได้ เอ็มสองร้อย
แปดแปดห้าเกิดสองตัวพี่
ขออยู่ก็ไอ้นั่นแหละไอ้เฮียนั่นอ่ะ
กูได้ เอ็มสองร้อย